Starberry.
많은 사람들 속에 유난히 빛나 차올라 아찔한 느낌의 입술이 말라.
เมื่อวันที่ 27 สิงหาคมที่ผ่านมา ได้มีแฟนๆ และนักข่าวหลายสำนักสังเกตเห็นว่านักร้องและนักแสดงสาว UE จากวง After School ได้เดินทางไปเยี่ยมยุนโฮโดบังชินกิ ที่กำลังทำหน้าที่รับใช้ชาติอยู่ในกองทัพ เนื่องในวันสำเร็จการฝึกทหารใหม่ของเขาที่กยองกีโดยองจูค่ะ ตามที่แหล่งข่าววงในกล่าวว่า ผู้ที่มาเยี่ยมยุนโฮวันนั้น มีทั้งครอบครัวของเขาเพื่อนสนิทรวมถึง UE ด้วยค่ะ ซึ่งโดยปกติแล้วเนี่ยงานแบบนี้ที่กองทัพเนี่ยนะคะ จะมีผู้ที่เข้าร่วมมักจะเป็นคนในครอบครัวและแฟนสาว ดังนั้นการที่เห็น UE ไปเยี่ยมยุนโฮนั้น ก็ทำให้หลาย ๆ คนสงสัยถึงความสัมพันธ์ของทั้งคู่ค่ะ โดยชาวเน็ตต่างก็คาดเดากันว่า ทั้งสองอาจจะกำลังเดทกันอยู่ เพราะไม่ค่อยมีใครรู้ว่าพวกเขาสนิทกันมาก่อน ซึ่งเกี่ยวกับความสัมพันธ์ของทั้งคู่นั้นแหล่งข่าววงในกล่าวว่า ทั้งคู่ต่างดูแลกันในขณะที่ทำงานในวงการบันเทิงค่ะ พวกเขามีความคล้ายคลึงกันตรงที่เดบิวต์ด้วยการเป็นนักร้องและมีงานการแสดงด้วย และพวกเขายังออกไปเที่ยวด้วยกันหลายครั้งอีกด้วยค่ะ โดยในเรื่องนี้นะคะ Pledis Entertainment ต้นสังกัดของสาว UE ก็ได้ออกมาตอบว่า เป็นความจริงที่สาว UE ได้เดินทางไปร่วมพิธีสำเร็จการฝึกทหารใหม่ของยุนโฮ แต่พวกเขาไม่ได้มีความสัมพันธ์พิเศษ พวกเราคิดว่าเธอไป เพราะว่าพวกเขาเป็นเพื่อนสนิทกัน และจากที่เรารู้ UE ไม่ใช่คนเดียวที่ไป ยังมีคนรู้จักอื่นๆด้วย ถ้าหากทั้งสองกำลังเดทกันจริง UE ก็คงจะต้องระวังตัวให้มากกว่านี้เมื่อไปร่วมงานค่ะ ทางด้านหนุ่มยุนโฮเองนะคะ หลังจากที่สำเร็จการฝึกขั้นพื้นฐานแล้ว เขาก็ได้ย้ายไปประจำการที่หน่วยทหารราบยานยนต์ที่ 26 แห่งกองทัพ โดยหลังจากนี้เขาจะได้เข้าเป็นสมาชิกของวงดนตรีของหน่วยค่ะ ซึ่งเขาก็ยังมีผลการฝึกที่โดดเด่น จนได้รับรางวัลทหารใหม่ยอดเยี่ยมอีกด้วย โดยหนุ่มยุนโฮโดบาชิงกินะคะ น่าจะสำเร็จภารกิจการเป็นทหารภายในกลางปี 2017 ต่อไปค่ะ ก็ขอแสดงความยินดีกับหนุ่มยุนโฮด้วยนะคะ ส่วนเรื่องสาวยูอีเนี่ย เจว่ามันก็จริงของเขานะคะ หนุ่มฮอตที่เป็นแฟนทั้งรักทั้งห่วงอย่างยุนโฮเนี่ย สาวคนไหนจะเดทด้วยก็คงจะต้องระวังตัวกันแบบสุดๆ สาวยูอีที่ไปเยี่ยมอย่างเปิดเผยเนี่ย คงจะเป็นแค่เพื่อนจริงๆนะคะ ชาวแคสเซลเปียทั้งหลายก็ใจร่มๆเด้อ
설레고 떨리는 두근거리는 이런 맘 모아 지치고 좀 힘들고 누가 뭐라고 하던 좋아.
เรียกได้ว่าเป็นเกิร์ลกรุ๊ปน้องใหม่ที่มาแรงเอามากๆเลยนะคะสำหรับสาวๆเอพิวเกิร์ลกรุ๊ปน้องใหม่จากค่าย DSP Media หลังจากที่พวกเธอได้รับความสนใจอย่างมากที่ได้เข้าชิง Top 5 ร่วมกับศิลปินรุ่นพี่อย่างสเตฟานี Wix LR G-Friend ของรายการเพลง The Show ที่ออกอากาศเมื่อวันที่ 1 กันยายนที่ผ่านมาค่ะ โดยการจัดอันดับของรายการ The Show นั้นนะคะ จะดูจากอันดับชาร์ตเพลงออนไลน์ รวมทั้งยอดวิวมิวสิกวิดีโอในเว็บ To Do รวมกับการโหวตผ่าน SMS ในรายการด้วยค่ะ ซึ่ง 6 สาว April นะคะ เพิ่งจะเดบิวต์ด้วยเพลงเปิดตัวอย่าง Dream Candy เมื่อวันที่ 24 สิงหาคมที่ผ่านมา และได้รับความสนใจอย่างมากจากแฟนๆ ทั้งในและต่างประเทศค่ะ โดยตัวแทนจากรายการ The Show นะคะ ได้กล่าวว่ายังไม่เคยมีนักร้องหน้าใหม่วงไหน ที่ได้รับผลตอบรับในชาร์ตที่ดีอย่างนี้มาก่อน และยังกล่าวเพิ่มเติมอีกด้วยว่า รายการได้รับการตอบรับที่ดีทั้งในเกาหลีและจีนอีกด้วยค่ะ ถือว่าเป็นอีกหนึ่งวงเกิร์ลกรุ๊ปที่น่าจับตามองมากๆเลยทีเดียวนะคะ ใสๆน่าทะนุถนอมอย่างนี้ เจ๊ชอบค่ะ
설레고 떨리는 두근거리는 소원을 모아 별들이 속삭이듯 날 부르는 기억들 따라 세상 속 많은 사람들 숨겨온 작은 소망들 이룬 적 있니 믿어지니 다가갈 수 있게 Why not 알고 싶어져 너와 나의 꿈을 향해 Let me go there 빠라빠빠 빠라빠빠 Say now 빠라빠빠 모든 게 이루어지길.
อย่างที่เจได้เอาข่าวมาฝากกันก่อนหน้านี้ถึงการ comeback ของสาวๆ จาก SM Entertainment อย่างวง FX และ Red Velvet ที่มี plan จะ comeback ในเดือนกันยายนนี้ ล่าสุดก็ดูเหมือนว่า SM Entertainment จะเริ่มเดินหน้าโปรโมทการ comeback ของสาวๆ Red Velvet แล้วค่ะ โดยพวกเขาได้มีการเปลี่ยนรูปโปรไฟล์และรูปในหน้า Instagram ของ Red Velvet ให้เป็นรูปสีแดงสด ซึ่งทุกรูปนั้นนะคะจะมี #TheRed ติดอยู่ด้วย โดยแฟนๆ ต่างตื่นเต้นกันมากที่คิดว่าพวกเธอกำลังจะ comeback และล่าสุดพวกเธอก็ได้ปล่อยภาพ teaser กลุ่มออกมาแล้วล่ะค่ะ กับลุคสาวเสื้อลายหลากสีสันสไตล์ Red Velvet และกางเกงขาสั้นสปอร์ตสปอร์ตที่มีกำแพงสีแดงไปฉากหลังค่ะ แต่ที่โดดเด่นที่สุดก็ดูจะเป็นทรงผมเปียชี้ไปชี้มาอย่างน่ารักของพวกเธอใต้หมวกแก๊ปหลากสีสันนั่นเอง เจเนี่ยแทบจะทนรอการ comeback ของพวกเธอไม่ไหวแล้ว ไม่รู้ว่าจะน่ารักน่าหยิกขนาดไหนนะคะเนี่ย
또 왜 너 망설이니? Don't you wait no more. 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 Don't you wait no more. Don't you wait no more. Don't you wait no more.
ก็มาถึงช่วงสุดท้ายแล้วนะคะ เจเจเราไม่อยากจะจากลาคุณผู้ชมเลย แต่ไม่ได้หรอกค่ะ เพราะมีสายรายงานให้ต้องรีบไปติดตามคนบันเทิงกันต่อ มีอีกหลายราย หลายเรื่องที่จะต้องเคลียร์ แบบว่าอะไรที่มันคาใจคุณผู้ชม ก็ต้องได้รับความกระจ่างจริงไหมเลยคะ เมาเพลินจนเกินเวลาอีกแล้ว เจเจต้องไปแล้วเลยค่ะ บ๊ายบาย
숨겨온 작은 소망들 이룬 적 있니? 믿어지니?
다가갈 수 있게. Why not 알고 싶어져 너와 나의 꿈을 향해. Let me go there. 모든 게 이루어질게.